แม่ก็ไม่น้อย แม่แม่ ก็ไม่น้อย ก็ไม่น้อยแม่จู แม่จูก็ไม่น้อย อ้วนเลย อ้วน แม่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 ก็ไม่น้อย แม่ก็ไม่น้อย แม่แม่ขอนิดหน่อย แม่แม่ขอไม่น้อย ว้ายไปแล้วกินไหมเนี่ยไม่กิน แม่แม่ขอไม่น้อย อ่า ท้องอืดท้องมันจะอืดนะครับโอ้ไม่โอ้ไม่โจจูดเด็กขี้หมู ขี้หมูน้อยหอยสัง ไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนเด็กน้อย จูดขี้หมู บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ